ปลาตัวเดียวเฮากินเทื่อเดียวแล้วเนาะ แหะปลาสามโต
หน่วยเลยบ่
เออ ให้บุพอเป่าให้
สิปรุงก่อนนะ
ก็คือใส่เอามา
ซอยซดอยู่นี่
เออ คันอันนี้ยังขาย
อันนี้สบายน้อย อันนี้สบายเฒ่า สบายน้อย
ซอยซดคักอีหลีทุกคน
เอาตัวนี้
มาทุกคนมา เป็นรอบสอง จ้ำน้ำส้มเนาะ สบายดี สวัสดียามเช้าพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน มื้อนี้สาวอ้อมก็อยู่เฮือนนะ บ่ได้ไปทางใด เนื่องจากฝนตกฝนริน ฝนตกเบิดมื้อ ตั้งแต่วานนี่ รินเบิดมื้อเบิดคืนเลยนะ แต่ว่าสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากหั้นแหละ คือเก่าหั้นแหละทุกคน เฮ็ดกินเฮ็ดอยากที่ ของกินของอยากที่บ่าวสบายเพิ่นได้มาหั้นแหละ นี่เด้ เพิ่นก็ได้แนวกินมาต้อนสาวอ้อมนี่นะ วานนี้เพิ่นไป โอ้ ตายแล้วนะ เพิ่นได้ปลาข่อ แล้วก็มีกบนำแน่ ได้ปลาข่อ ได้กบ ได้กะปู น้อยเฮ็ดหยัง ฮะ โห นั่งจกกินข้าวเลย หวัดดีครับแน่ หวัดดีครับแน่ติ บ่หวัดดีครับ บ่ให้กินนมเด้ ไปดีแน่เบิ่งหา เฮ็ดบ่เป็นเด้นี่ เฮ็ดบ่เป็น
บายดี
เออ บายดี ยกข้าวจับกะปูบ่ ไผละจี้ให้เจ้ากะปู
พ่อจ้ะ
ฮะ ไผจี้ให้เจ้า พ่อ เจ้าใช้มาจี้หลายแท้เฮ้ย
ฮะ จี้หลายแต่ว่าจึงได้จี้บาดเดียว มาแกน้อยตั้งให้พ่อนั่งนี่ติ
อ้าว ญาติตั้งกันบัดนี้
เอาเร็ว
โอ้ ยังจี้อยู่บ่นี่ ยังจี้อยู่สี่โต สิจี้เบิดบ่เฮ้ย ในกระถางก็ยังเลยนี่
จี้ตัวมันตาย
เออ จะจี้ตัวมันตาย ในกระถางก็ยังอยู่สี่ห้าโต
เกลือมาแกน้อย เกลือ
พวกเจ้าสิกินก่อนแล้วบัดนี้ เออ สิป้อนลูก โอ้ มีแต่มันๆ แต่วันนี้ น้ำมันเต็ม เต็มอ่องมัน เอ้า ป้อนลูกเจ้าบัดนี้
อันนี้สุก
ตั้งตั้ง นี่ เอ้า เอ้า
มันก็สุกหั่นแหละ เอ้า เบิ่งน้ำมันมันตัวนี้ โอ้
อย่ายกลูก อย่ายกตั้ง
เอ้า เอ้า
วางลง แม่บ่นั่งดอก เจ้านั่งเองเจ้าโลด
นั่งแบบเนี้ยนี่
เอ้า อ้ำ ของมักเจ้า
กินดีๆ นั่งดีๆ โอ้ย จะต้องถึงไม้ซะดอก
นั่งดีๆ
โอ้ย นั่งดีๆ นั่งดีๆ
ตอนผากหนู ນີ້ເດ້ ປາທີ່ບ່າວສະບາຍໄດ້ ມີປາຂ່ໍ ປາດຸກ ເພິ່ນໄດ້ມາສະເພາະມື້ວານນີ້ນະ ເພິ່ນໄດ້ປາຂ່ໍໃຫຍ່ ໂອ້ ປາຂ່ໍໃຫຍ່ອີ່ຫຼີນະທຸກຄົນນີ້ ໃຫຍ່ແຮງ. ແລ້ວກໍປາດຸກ ແຕ່ວ່າປາດຸກໂຕບໍ່ໃຫຍ່ທໍ່ຊຸດຫວ່າງຫັ້ນ ຊຸດທີ່ໄດ້ກັບສາວອ້ອມນະ. ແລ້ວກໍເພິ່ນໄດ້ກົບນຳນີ້ເດ້ ແຕ່ວ່າກົບພໍ່ເພິ່ນແບ່ງເອົາເມືອນານຳແດ່ແລ້ວ ເພິ່ນໄດ້ປະມານສີ່ຫ້າໂຕນີ້ແຫຼະກົບ ພໍ່ເພິ່ນເອົາເມືອນານຳ ປະໄວ້ສອງໂຕ. ກະປູນີ້ເດ້ ເຫຼືອ ເພິ່ນປີ້ງໃຫ້ລູກຊາຍເພິ່ນແລ້ວນະ ເພິ່ນຍ່າງໃຫ້ລູກຊາຍເພິ່ນແລ້ວກະປູ ເຫຼືອ ຄ້າງນ້ຳແລ້ວນະ ໃສ່ຫົວສີໄຄບາດນີ້. ຄ້າງນ້ຳແລ້ວກໍໃສ່ຫົວສີໄຄ ເພາະວ່າໃຫ້ມັນຄາວ. ຫົວສີໄຄມາແຕ່ໄຮ່ຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ບ້ານບໍ່ມີ ເປັດໄກ່ແຫບກິນເບິດ. ສາວອ້ອມວ່າຊິເຮັດເມນູຊອຍສົດຫັ້ນນະທຸກຄົນ ກໍເລີຍຄ້າງນ້ຳໄວ້ ບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອແຫຼະ ກຳລັງຊິລອງເຮັດຄັ້ງແລກ. ໂທຖາມເອື້ອຍວ່າເຮັດແນວໃດ ເອື້ອຍເພິ່ນບອກສູດແຫຼະ. ເອົ້າ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນວ່າມັນຊິເປັນຊອຍສົດຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດ. ຢ້ານແຕ່ມັນມຸ່ນຫຼາຍກວ່າຊອຍສົດບໍ່ຈັກ. ບໍ່ເຄີຍເຮັດນະ ແຕ່ວ່າຄິດຢາກກິນເມນູຊອຍສົດ ເຫັນປາຂ່ໍມັນໃຫຍ່ແລ້ວກໍ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆນະທຸກຄົນ ເບິ່ງແລ້ວ ໂອ້ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ. ນີ້ແຫຼະ ຊິຊອຍສາມໂຕນີ້ແຫຼະ. ຈະມາແຕ່ໃສເຮີ້ຍ?
ມາແຕ່ນຳລູກຊາຍເຈົ້າ.
ລູກຊາຍຈະໄປໃສ?
ໄປເລາະ.
ໂອ້ ມັນເລາະເປັນເນາະ ນ້ອຍໆກໍໄດ້.
ມັນເດ້.
<laughs> ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເລາະໃສເດີ ຢ່າເວົ້າເປັນ. ຊໍເກັດກ່ອນນະ ຊໍເກັດແລ້ວກໍຊິລືບເອົາຊີ້ນມັນ ຈັກຊິເຮັດເປັນຈັກບໍ່ແຫຼະ. ເອົ້າ ເຮັດໄປຕາມສູດໝູ່ບອກຫັ້ນແຫຼະ ຖາມໝູ່ແຫຼະເດ້ ຖາມເອື້ອຍນະ. ໂຕໃຫຍ່ແຮງນະ ຈັກບ່າວສະບາຍເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດເອົາ ຄືບໍ່ເຫັນຮອຍຍິງໂຕນີ້. ໂອ້ຍ ເດ້ເພິ່ນຍິງເອົາທຸກຄົນ ນີ້ເດ້ ເຫັນຮອຍມັນເດ້ ຮອຍບາດມັນ ເພິ່ນຍິງເອົາ ເພິ່ນເອົາໜ້າເພິ່ນຍິງ. ສຽງເຂົາເຈົ້າເຈຍຢູ່ຂ້າງເຮືອນ ມັນເລີຍດັງ. ເອົາບ່ວງຊໍອອກງ່າຍກວ່າກັນບໍ່ຈັກນີ້ ງ່າຍກວ່າມີດບໍ່ຈັກ ຊໍເກັດມັນ. ແລ້ວແລ້ວ ໂຕໜຶ່ງ ໂຕໃຫຍ່ ເອົາອັນທີສອງ.
จะต้มน้ำยังเลย
ต้มน้ำสิลวกเจ้า
โอ้ ตอนมันจะลวกข่อย
ลวกให้มันขาว
คำนี้ก็ขาวไปแห้งแล้ว
เจ้าบ่อยากขาวกว่านี้บ่
บ่ คำนี้เขาก็เหลือดีใจไปแห้งเลยภูมิใจ
ภูมิใจแล้วว่าซั่น หา
อันยังเอาเกล็ดออกก็บ่เบิด
คันอยากให้มันเบิดก็มาเฮ็ดเองติ
บ่ เฮ็ดเองมันบ่แซ่บ บ่คือเจ้าเฮ็ด
เออ เจ้าก็ซอเกล็ดออก ข้อยสิปรุงให้เจ้าเอง เจ้าบ่กลัวโลด
ข้อยปรุงก็บ่แซ่บ ซอเกล็ดก็บ่แซ่บ
ซอเกล็ดเป็นหยังสิบ่แซ่บ ซอเกล็ดออกบ่ได้ปรุงหยัง เจ้าอย่ามายั่วใส่หมู่ โตที่ 3 แล้วนั่น สิลืบซี้นมันออกแต่โตมันนี่ก็ยังเฮ็ดบ่เป็น <laughs> บ่เคยลืบจักเทื่อ จักว่ามีดสิบาดมือนำโต ลืบซี้นมันออกจากโตมันนี่ก็บ่จัก ขี้มันนี่เฮาเอาออกก่อนบ่ ได้ลืบซี้นมันออกก่อนบ่เจ็ดเบ้ย
หยัง
ขี้มันนี่ เฮาเอาซี้นมันออกก่อนบ่ เฮาจั่งใส่ หรือว่าเฮาใส่ก่อน เอาซี้นมันออกจากกระดูกมัน
ข้อยสิไปถามไผบัดนี้
อ้าว ข้อยก็ถามเจ้าเทื่อว่าเจ้าฮู้จักหั้นเนาะ
เออ ให้มันเฮ็ดเมื่อวานนี่ เห็นมันสดๆ มื้อนี้มันตายเมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี้ก็ยังอันนั้นอยู่ เมื่อเช้านี้ก็ยังอันนั้นอยู่นะ
เมื่อเช้านี้ก็ยังอยู่ หากะตายมื้อหนึ่งนี้
เออ
พอดีบ่อยากค่ะ พอดีเบิดสาม แหม เออ ซาสิปอน เพิ่นละบ่กินซ้ำเนาะ ข้อยก็สิได้ลืบเอาซี้นมันก่อนแล้วจั่งสิล้าง เพราะว่าคันสิล้างมันสิมื่นเด้ ข้อยสิ
ล้างออกก่อนจึงลืบให้มันอันนั้น
มันสิมื่น ข้อยลืบบ่ได้ เจ้าเฮ็ดได้ เจ้าเฮ็ดให้ข้อยแหน่ติ สิเอาตัวใหญ่มาเด้นี่
ล้างให้มันสะอาดก่อนจึงลืบ มันสกปรก มันบ่แซ่บอีก
เฮาลืบแล้วเฮาจั่งล้าง
คันจะเฮ็ดคาวนี่ข้อยสิเบื่อเลยเด้อ ปลาข่อนี่ข้อยสิบ่กินเลย
ดีๆๆๆ ข้อยมักแบบนั้นแหละ สิล้างก่อนนะทุกคน บัดนี้บ่สบายแล้วให้ล้าง
บ่ล้างข้อยก็บ่กินนำเจ้าดอก
ข้อยสิบ่กิน แต่ในใจก็บ่อยากให้กินนำ แต่บ่กินแล้วแฮ่งดี เอ้า เจ้าอยากให้
เออ ล้างลูบออกดี
ๆ ลูบมัน ลูบเองติ อย่ามายืนสั่งการอยู่นี่ ยืนสั่งงานอยู่นี่
แล้วก็ล้างเขียงล้างหยังก็จึงหั่น เออ
โอ้ นั่งสั่งการสั่งงาน
จ้า นั่นแหละ จะมาเว้าเขียงใหญ่ว่ามันจริงอะนะ
หากบ่ยอมเฮ็ดใส่ จักมันเคยใส่แต่เขียงน้อย มันก็ใส่แต่เขียงน้อย
เจ้ามักแต่แนวน้อยๆเนาะ ล้างมีดล้างหยังบัดนี้
บ่ มาสั่งข้อยก็ล้างอยู่แล้วแหละ
ข้อยสิซอยให้นะ
ล้างปานนี้เลย เออ เจ้าสิซอยให้บ่
เนี่ย เขาหมดมาเคยเห็นแล้ว มีดบ่เข้า เอามีดตัดมา
โอ้ จะเป็นนางสั่งการสั่งงาน เบิ่งสิล้างเกล็ดมันลงนี่ เกล็ดมันกระเด็นนี่
โอ้ เปื้อนเบิดแล้วนี่ โอ้
เปื้อนเลย เฮือนเจ้ามันบ่มีซิงค์ล้างจานเนาะ
เออเนาะ
กะสมเฮือนใหม่หั้นแหล้ว เจ้าสิเอาส่ำใด เฮ็ดเปื้อนแล้วก็เฮ็ด มันเปื้อนแล้วก็ล้างแหละ ล้างแล้วมันก็เปื้อนแล้ว
เออ พยายามให้มันเปื้อนน้อยที่สุดติ
เนาะ
เห็นบ่ เขาเฮ็ดอีหยังนี่
ข้อยสิล้างให้เจ้าสองน้ำเด้อ โอ้ จะเอาออกแนวนี้บ่เฮ้ย
ไผสิจัก ข้อยก็เฮ็ดไปมั่วซั่วหั้นแหละ เฮาเอาซี้นมันเด้ สิเอาแนวใดซะ
เออ ก็สิประมาณนี้แหละ ข้อยก็บ่จักคือกัน อันเด้ ซี้นมันก็ยังแบบสดๆอยู่ได๋ ยังบ่ทันกะตายหว่างหนึ่งนี้ มื้อเช้านี้ก็ยังอยู่ ลุกมา
มันยังบ่มีกระดูก จนที่เหลือเฮาก็ต้ม
เออ เจ้าเฮ็ดเป็นเนาะ
แต่ว่าเอาเขียงใหญ่หั้นบ่ เขียงน้อยมันหวิด
แม่น เปลี่ยนใหม่ซะ เอ้า เจ้าได้เขียงใหม่แล้วบัดนี้ ข้อยไปหาเขียงมาเปลี่ยนให้เจ้า เจ้าแล้วแล้วบ่โตหนึ่ง
เป็นหยัง นี่แหละโตหนึ่ง บ่ทันแล้วนี่
บ่ <laughs> ก็เลยว่าแล้วแหละ
อยากกินแนวแซ่บๆดีงามก็ต้องใจเย็นๆ
เออ เจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่ถือว่า
ข้อยก็เชฟเก่า ข้อยบ่อยากเฮ็ดซื่อๆ
เชฟโตนี้ เชฟกระทะไหม้บ่
เชฟผ้าบาดมือ
เออ เจ้าเฮ็ดเป็นเนาะ บ่ได้มีก้างออก
เนาะ ของแท้เนาะ แต่ก็ยังเน่าหน่อยหนึ่งนะ
อันนี้
ตัวนี้เอาไปต้ม นี่ส่วนท้องมัน สองโตนี่
โตเดียว สองอัน
เออ สองอัน
โอ้ ยังบ่ได้คักบ่แน่ บ่เอาออกเบิดพอแฮง
เพื่อความชัวร์เนาะ
เขาบ่เฮ็ดเองแต่แรก
เขาเฮ็ดแฮงง่ายกว่านี้อีก
แม่นแล้ว เขาเฮ็ดเป็นเนาะ อันน้อยเนาะโตนี้
ก็บ่น้อยแล้ว ปกติเขาบ่เคยเข้าครัวเด้
แม่นหั้นแหละ แต่สิเข้าอยู่เทื่อนึง ตอนข้อยแต่งพาข้าวแล้ว เจ้าจะเฮ็ดแล้วเบิดแล้วบ่นี่เฮ้ย
ตัวนี้ใส่หม้อเลยเหรอ
เออ
โอ้มาอาบน้ำในแต่เช้าให้หนาวแล้ว
<laughs> อาบไว้แล้วน้ำฮะ
อาบตอนเพลใครอาบแต่เช้าให้หนาวนะ
ยามฮอดยามมันหนาวนี่อาบไว้แต่เช้าโลดติ
แม่นพอดีเลยเฮาฮะ แค่ว่าฝนบ่ตกเฮาสิบ่ได้เกี่ยวซ้ำ <laughs> นี่ ต้มตัวนี้
แล้วแล้วเนาะ
เอาตักน้ำใส่เฮ้ย
ล้างก่อนบ่
ไว้ล้างเลยเว้ย ล้างนี่จักหน่อย
ล้างบ่เกียง
ล้างเลยเว้ย พอ
เอาซอยข่าใส่แน่ซะ ข้อยขุดข่ามา สิเอาไปใส่หม้อ โอ้ ซี้นมันก็ได้บักหลายมันเนาะ
ไป
แล้วล่ะบ่
จ้ะ
ใส่หม้อเด้ซะ หม้อก็ฟดแล้วเด้หม้อนี่ ทันละใส่บักขามอยู่
เบิ่ง ข้อยสิซอยมื้อนี้ เชฟเฮาต้องเฮ็ดแนวนี้
<laughs> เจ้าว่าซะแล้วเจ้าบ่คือ
แม่นว่าซีรีส์อันนั้นหนังจีนเขาจะเฮ็ด เชฟระดับอันนั้น ของแท้
เชฟกระทะหมุนบ่จ๊ะ
นี่ ตอนน้อยๆบ่คัก ต้องตอนใหญ่ๆ ส่ำหนึ่งหั้นแหละ ใหญ่โพด คันสิใหญ่อีหลีเราก็บ่ต้องซอยดอก ใส่เป็นโตหั้นแหละ นี่
คัก มีตอนใหญ่ๆเนาะ
แล้วผมบ่ได้มักเด้ตอนน้อยๆ เอาตอนน้อยตอนใหญ่ผสมกัน
เออ จักมันมีดีหยังเฮ็ดแบบนี้หั้นบ่ฮู้บ่เข้าใจ
ใช่
นี่แหละเฮ็ดแนวนี้หั้นแหละ
ในน้ำเมือกมันออกมันจังบ่เมือก
เออ
ปลาตัวเดียวเฮากินเทื่อเดียวแล้วเนาะ แหปลาสามโต
ปลา
ต้องโทรให้ยายเขามาเอาแล้วนี่
เฮ็ดแล้วโทรให้แม่เขามาเอาบ่ โอ้ อันน้อยๆนี่ติเฮ้ย ซอยใส่ลาบเด้อเฮ้ย
ฮะ ใส่ลาบวะ
เออ ใส่ก้อย ใส่ก้อย บ่ได้ใส่หยัง ใส่ซอยซด
อย่าว่ามันสิเข้าแข้วเนาะ ซอยน้อยหลาย
ก็บ่น้อยปานใด เชฟนายพรานกะปู วันนี้เป็นพ่อครัว เออ แต่หนังงามเนาะเฮ้ย
เจ้าก็ฮู้อยู่
เรียบร้อย เอาตัวนั้นมาใส่ต้มติ
แต่นี่
เออ
จะแม่นจะมีโอกาสขนาดเนาะ
โอ้ย มีโอกาสแล้วก็ใส่ได้ โอ้ย โอ้ คือบ่ยกกระสะมาโลด
ล้างติ
ทันล้างบ่ เอาล้าง
ล้างนี่เลยก็ได้
บ่น่า
โอ้ ลงไปว่าปลามันตายแล้ว
ปลามันตายแล้ว บ่ต้องถอยออกก็ได้
ครัวเจ้าก็สะอาดขนาดเนาะ บ้านนอกแบบนี้แหละ
คนบ้านนอกหั้นแหละ บีบบักนาวคั้นมัน ใส่ไปสองหน่วยเลยบ่
เออ บักนาว แนวกินมันเพียบนะ กะปูก็พี่
<laughs> เป็นกระเป๋าโอบกะปูกันนะ เจ้าก็เปลี่ยนกันอีหลีเนาะ เจ้าก็บ่เฮ็ดอีหลีเนาะ เจ้าครัวแล้วแล้วก็
เอ้า ก็ยังว่าแนวใดแนวนั้นได้เด้อ
โอ้ คนเดี๋ยวนี้เป็นแนวนี้เนาะ คนเดี๋ยวนี้
เป็นแนวใดสิเป็นแนวนี้
หั้นแหละ เจ้าก็เป็นแนวนี้เด้อ คนเดี๋ยวนี้ เป็นแนวใดแนวนั้น คั้นได้บัดนี้ เอาใส่ถุงยางบ่ หรือแบบบ่ใส่เฮ้ย
แล้วแต่เจ้าดอก จะมักแบบใดซะ
ย้านแบบว่าเจ้าขี้เดียดหั้นนะ ข้อยก็เลยใส่ถุงยาง โอ้ ตอนใหญ่ขนาด
นั่นก็จะมักตอนน้อยๆ น้ำมันตัวคั้นให้บีบใส่บ่อให้มันนัว
บ่
จ้า นี่ว่าสิถิ่ม
จ้ะ จ้ะ แบบนั้นก็ได้อ้าย เพราะแต่อ้ายบอกน้องเฮ็ดนำได้ทุกอย่าง
ดีแล้ว
คันบอกแนวน้องบ่อยากเฮ็ด น้องก็บ่เฮ็ดคือกันเด้ บีบให้มันแห้งเลยบ่เฮ้ย
เออ ก็ส่ำบีบหั้นแหละ
บ่แห้งปานใดเด้นี่ และได้ส่ำนี้แหละ นี่ดิ ถุงยางบ่ได้มัด แล้วบัดนี้ น้ำมันตัวนี้ใส่หม้อ
เอายามกับปูพอปอกให้
สิปรุงก่อนนะ ปรุงเครื่องให้มันครบ ให้มันพอ จั่งใส่น้ำฮ้อน มันจั่งบ่เปื่อย คันซั้นมันสิเปื่อย
นั่งนี่
ใส่แป้งนัว ใส่ปลาแดก พริก ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วบัดนี้ จักรสชาติสิออกมาเป็นแนวใดยังบ่ฮู้ คันบ่แซ่บสิได้กินผู้เดียวอีกแล้วนี่ บ่าวสบายบ่กินนำอีกแล้วนี่ บ่แกกินบ่นำแม่ อุ้ย ลูกก็บ่กินนำ
เอ้า แซ่บบ่ หือ แซ่บบ่
ตักน้ำฮ้อนใส่นะบัดนี้ แล้วก็คนๆ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย ตักน้ำต้ม
ก็คือใส่เอามาเนี่ย
คนบัดนี้
เอานี่
เออ ไม่ใช่
พอบ่เฮ้ย น้ำส่ำนี้เฮ้ย เจ้าว่า
จ้า จ้า
หรือว่าใส่อีกบ่
สุดแล้วแต่เธอ
มันคือน้อยเดียว ใส่อีกก่อนนะ
พอแล้ว
พอบ่ล่ะ แม่ว่ามันน้อย
มันน้อย
เจ้าบ่ได้ลวกก่อนจึงปรุงบ่
บ่
เอ้า มันสิบ่เหลวบ่ซะ
ข้อยถามสูตรป้าแนวนี้เด้
โอ้
เพิ่นสิชิม
โน โน บ่แซ่บ
จาง
ได้บ่
ใส่น้ำปลาดีกว่า
เอาปิดปลาดิ โอเคแม่
ชิมเทื่อสอง พอดี พอดี
โอ้ย พอ
นี่เว้ยซอยซดเจ้า โอ้ สุกอยู่บ่นี่
บ่สุกก็คั่วเอา คันบ่อยาก คันว่าคิดว่ามันบ่สุกก็ได้
เออ ใส่น้ำต้มมันจักหน่อยนี่
ใส่อีกบ่
เออ ให้มันโหดๆ กว่านี้อีก ของแท้ที่สิลวกก่อนเนาะ
บ่แล้ว บ่ฮู้ ถามสูตรเอื้อย เอื้อยบอกว่าแนวนี้
มันก็ มันบ่สุก เหลวๆ
แม่บ่กินน้ำแม่ มันเผ็ดเต้าใด
พอ พอ คั่วนะบัดนี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาคั่วแล้ว ให้มันเฮ็ดคือบ่สุก ไผสิกินนำเจ้า
ข้อยเองก็ยังบ่กินคือกันแหละ มันบ่สุก
เอ้า
เฮ็ดบ่เป็นเด้ ก็ช่างมัน ครั้งแรก เทื่อหน้าจั่งแก้มือใหม่
เบิดเลยปลาสามโต เสียดีแต่ว่ามันอันนั้นเนาะ
ดีแต่ตอนใหญ่มันสิบ่เปื่อย คั่วก็ได้
เออ เพราะเฮาหั่นแบบหนาเติบเด้
จะหั่นแบบมันหนาเด้
เอา คั่วจักหน่อย บ่ต้องคั่วหลาย
เออ อย่างน้อยมันก็ยังเป็นซอยซดคือเก่าอยู่ดอก
นี่
โอ้มี
อย่าต้มทุกคน แต่ตอนนั้นก็คั่วเอา บ่เป็นซอยซดซอยสัตว์แล้วล่ะ
ก็ยังเป็นคือเก่าหั่นแหละ
เป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
เออ ว่าแบบนั้นเลย
มันยังมีน้ำให้ซดอยู่
เออ
เอ้ย เลยมาออกกันนะ โตห้าเต้าไหน
โอ้ย
แหละ
นี่
แหละ
โอ้ย เขาขี้เดียดลูกเอ้ย จะไปเฮ็ดแนวนั้น เขาขี้เดียดพ่อก็บ่แห้งเลย เอ้า
สุกแล้วนั่นเลยพ่อ
สุกแล้ว เอาสิ อยู่ทำไม เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่มีแนวเฮ็ดก็เข้าไปนอน
บ่พูด เจ้าว่าจังซั่น จะย่อแหละแล้ววันนี้ มันเป็นซอยซดอยู่นี่
เออ อันนั้นนี่ยังมาขาย ยังมาสุก
มันต้องลวกก่อนเนาะ ข้อยเฮ็ดผิดสูตรนะ มันก็ยังให้อภัยเทื่อทำอิดเด้ จะมันวุ่นวายเนาะ ลูกเจ้าก็ได้ เสียงดังขนาด ไป
สุดยอด
จะชิมเบิ่งตัวนี้ แฮงคักตัวนี้
ฮ้อน
ยังบ่ทันได้ชิม
ข่อยฮ้อนตัวนี้ต้มนี่
แหละ
ฮ้อน ฮ้อน
ตัวใดก็มีตัวฮ้อนๆ เนาะ เอ้า แล้วเลย ลงมือ
มา มาทุกคนมา กินข้าวนำกัน แซ่บๆ มื้อนี้อารมณ์ดีเด้อมื้อนี้
อารมณ์ดีบ่ แล้วพ่อจะบ่คั่วปลาให้เนาะ
เออ
กินข้าวแล้วเฮาสิเฮ็ดหยังบัดนี้
หาแม่อุ
แม่แม่อุบ่ เออ จะมาดูเที่ยวไปหาแต่แม่อุ
เนาะ ไปแล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่เฮ็ดให้กิน
บ่ เฉพาะจะว่าอยากไปเนาะ ก็ยังเป็นอยู่ ซอยซดก็ได้ เจ้าบ่อยากไปบ่ลูก เจ้าสิอยู่ฮ้อนเดียว กัดบักพริกบ่ เอาโตใด เอาโตนี้บ่ หรือเอาโตนี้
ซอยซดคักอีหลีทุกคน
เอาโตนี้
เอามาทุกคนมา เป็นรอบสอง จ้ำน้ำส้มเนาะ กินซอยซดปลากะแซ่บอยู่ เห็นแต่ว่าเฮ็ดผิดสูตรกัน แซ่บบ่ลูก นี่เด้ ซอย แล้วก็ซดนี่เด้
ซด
โทรศัพท์พ่อตกเด้ลูก
โทรศัพท์ตกเด้ลูก
ทับแม่ โทรศัพท์พ่อ
โอ้ย
นี่โทรศัพท์เจ้า
ไม่ใช่
นี่โทรศัพท์เจ้า นี่ ของแม่ คือซื้อให้แม่
มาละ มาเบิดแล้วบ่ข้าว
เอ้า ซดนี่
อ่ะ ซด โอ้ย
โอ้ย
พ่อก็ได้
มันจะว่าหยัง มันอุ่นๆ
อ่ะ เอาเข้า
มันตื่น มันก็อุ่นๆ มันสิฮ้อนหยัง เบิ่งพ่อเป่าให้
จะเป่าอยู่บ่นี่ อย่าบ่ฮ้อนแล้ว หากลูกฮ้อนเนาะ แซ่บเนาะ ซอยซดนี่ก็ได้ ต้มนี่ก็นัวดี มันสิผิดสูตรก็ยังแซ่บอยู่ เอามาใส่
ผักใหญ่ๆ เอามาจากไหน
กินหลายๆนะ
ลองกินหลายๆนะ
กินหลายๆ หลาย
จะลองตั้งใจมากะโลง
แม่จ้า แม่จ้าอาม่า
แม่อาม่า
เออ
กินนะครับ ใส่หมากกะโลง จะนำไปสิแกนให้
เจ้าค่ะ ข้อยใส่หมากกะแหล่งให้เจ้า ซองแซง ซองแซง ซองแซง
ไผจะใส่จักคนจะได้ฮู้จะได้เห็น
เอาเลย นั่งอยู่พี้ เจ้าเอาบ่เลย
เจ้าฮะ
ข้อยว่าเจ้า ข้อยว่า แล้วก็ต่อข้าวอีกจักหน่อย
โอ้ คักเนาะ คักอีหลีทุกคน
ของแนวมันแซ่บแล้วเนาะ
พริกเป็น
บ่ เขาสิกัดเนาะ
หาบ่
บักพริกป่น บักพริกเป็น
ผู้นี่ครับ
เอารถไฟไปดีกว่า
มันตายนะ ปิ้งหลาย เป็น 10 พุ้น กินบ่เบิด เดี๋ยวสิเอาไปให้แม่นำ
กูยังจะไปให้แม่
จะเบิดแล้วบ่
เลย เอาเบิดเลย
เอ้า
เจ้าว่ามีเผ็ดลงดาว
แซ่บบ่? เอาน้ำนำบ่?
โอเค
ได้ ได้ เอาลูกอ่ะ เอาน้ำมานี่อ่ะ
โ
ทรหาไผ?
โทรหาเรือนาลูก
โทรหาอยู่
เออ จังได๋เขาว่าบ่ได้ซอยสดเนาะ ต้องสดเด้นี่
สดนั่นแหละ จังได๋ว่าบ่แม่นซอยสด
นี่
อันนั้นมันแซ่บ
จังได๋มันแซ่บ ฝีมือไผ?
ฝีมือเอา
<laughs> ฝีมือเมีย เลข 11 บ่นี่ อันนี้สบายน้อย อันนี้สบายเฒ่า สบายน้อย สบายเฒ่า โอเคนะ กินข้าวกินน้ำกันแล้ว แล้วคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สาวอ้อมก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ จังได๋ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย